ค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งนะคะ ยามว่างเราก็ ขอถ่ายคลิปวิดีโอนี้ ไว้ดูกันเนาะ วันนี้ ป้ายังไม่ทราบเลยว่าทีมงานลงอยู่โซนไหน แต่ เห็นว่าอาการเขาสวยงามดีเนาะ ที่ลงใหม่ก็โอเค ของเก่าก็โตวันโตคืน ตามนี้นะคะ อันนี้ให้ดูผลผลิตมาวันต่อวัน วันต่อวัน เดือนต่อเดือน ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย นอกจากถ้าป้าตุ้ยละเลยลุงหมูป้าตุ้ยละเลยเมื่อไหร่ ถ้าปัญหาเกิดนอกจากว่าท็อปลงนะแมลงลงนะ น้ำไม่พอนะ ปล่อยลูกน้องเกินไป ปุ๋ยหนักมือเกินไป อันนั้นก็จะเกิดปัญหาแบบของ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ อันนี้ลุงหมูวันนี้ชิวๆค่ะ พักงานจิบกาแฟชิวๆลุงหมูสวัสดีหน่อยดีค่ะ ทักทายลูกค้าหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผม <laughs>
กำลังอร่อยเลยใช่ไหม
ทานกาแฟด้วยกันครับ เช้าๆส่งหลานกลับมาแล้ว
ไปส่งหลานมา แล้ว ลองจากส่งหลานอันดับหนึ่งอันดับสองก็ลองลงมาเนาะเป็นกาแฟธุระส่วนตัว วันนี้ยังไม่รู้ว่าลูกน้องลงที่ไหนเลย ก็ ในสายตาป้าตุ้ยก็โอเคมันผ่าน ก็ อยากโชว์นะ อยากโชว์อยากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่อยากจะปลูก5ต้น10ต้น20ต้นในบริเวณบ้านที่ใจรักอยากจะปลูกแบบป้าตุ้ยนะคะ อันนี้สาธิตไว้ให้ดูประมาณ 7-8 เดือนแล้ว อันนี้เราเริ่มจะปลูกประมาณครึ่งเดือน อันนี้ก็อยู่ประมาณ ไม่เกิน 5-6 วันที่ผ่านมานะคะ เราก็จะถ่ายเป็นล็อกๆๆๆไป ในนี้ มันก็จะผ่านมาปีฝ่าแล้ว ไม่เขาก็จะสูงกว่านี้ไปละ อาจจะสูงประมาณ2เมตรถึง3เมตรขึ้นไปแล้ว ป้าตัดยอดเขาอยู่ประมาณ3ครั้ง เพื่อต้องการให้เป็นส้มพุ่ม และลำต้นเขาอ้วน ก็ดูไปเรื่อยๆเพลินๆยามว่างค่ะ อาจจะถ่ายออกมาไม่สวย อาจจะไม่สวยไม่ละเอียดเหมือนแอดมินเนาะ แอดมินป้าเขาเก่งมาก อันนี้มือสมัครเล่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่เราเลี้ยงเพาะชำเนาะ นี่พ่นยาไปได้2 วันแล้วค่ะ มีโขด อันนี้เราก็จะตกแต่งเส้นทางของเรา กำลังตกแต่งเส้นทาง เพื่อคอยลูกค้าต่างจังหวัด ที่ผ่านโควิดไปแล้ว ผ่านทุกข์กันไปแล้ว พร้อมที่จะเดินทางมาหาลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ จะได้มีสถานที่ที่ว่าได้ถ่ายรูปบ้างเนาะพักผ่อนอะไรปานนี้ ไม่มีที่เที่ยวก็มาเที่ยวได้นะคะ ยังชิวลุงหมูยังชิวชิวอยู่ ลุงหมูยังชิวอยู่ อันนี้คนงานป้าตุ้ยมีน้อย งานไม่ได้เร็วเข้า ก็เลยต้องจัดเป็นตะกร้าที่ทำงานได้เดินได้เร็ว ถ้าเราใช้ถุง คนงานไม่เก่งก็ทำไม่ค่อยได้ วันก็จะได้ไม่เท่าไหร่นะคะ เราก็เลยเปลี่ยนแปลงต้นทุนสูงหน่อย แต่ก็สะดวกลูกค้า แล้วเราก็จะเห็นชัดเจนว่ารากเราเยอะนะอะไรอย่างนี้ ตัวนี้ก็อีกประมาณ2 เดือนเนาะเราจะเปิด ค่ะ อันนี้จะเป็นไม้ตากแดดนะคะ ถ้าใครสนใจตัวไม้ตากแดด ราคาอาจจะสูงกว่ากัน5 บาท 10 บาทที่อยู่ในแปลงนะคะ อันนี้จะอยู่ในแปลงในร่ม แต่ก็ร่มก็แสงแค่50นะคะ แสงแดดก็จัดอยู่ อันนี้เราก็จะมาลอง ตัวใหม่ อันนี้ถ้าเรา ตากแดดแล้วมันเป็นยังไงคะลุงหมูลองอธิบายหน่อยสิคะ มีผลดีอะไรคะ
คือไม้ตากแดดน่ะ <coughs> ข้อดีก็เราไปปลูกก็รัดเลย มันไม่ต้องมาปรับสภาพอากาศ ไม่ต้องมาคอยสู้แดดอีก ถ้าเราเลี้ยงอยู่ในตะแลนเนี่ย มันรัดช้าหน่อยของลุงเป็นตะแลนบาง ปลูกกลางแดดได้ไม่ต้องทำคุมร่มได้ แต่มันรัดช้าอาจจะถึงเดือน2 เดือนถึงจะรัด แต่ที่รุ่นเราเลี้ยงแดดนี่ปลูกก็รัดเลย มันจะไม่ต้องปรับท่าแล้วเพราะมันอยู่กลางแจ้งเลย
ประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์เนาะถ้าใบแก่มันก็จะเริ่มปลิยอดเลย
แต่มันก็แตกเลย นี่เร็วฮะนี่จะเร็วตั้งตัวเร็ว เพราะเราเลี้ยงจะไม่ใช้สแลนเลย
เดี๋ยวเราไปดูท้ายสวนเราจะมีต้นไม้อีก ลูกค้าจะทึ่งเลยนะคะ เราจะมีตะขบไว้กินเล่นหน้าบ้าน อันนี้ไม้ตากแดดนะคะ ใครสนใจที่เราต้องประหยัด เราประหยัดต้นทุนในการที่เราต้องซื้อสแลนซื้อไม้ปัก
ไม่ต้อง
เราจะประหยัดต้นทุนค่าแรงที่คนงานจะต้องมาลงตรงนี้ เราปลูกรดน้ำอันนั้นเราก็ ตัดปัญหาการทำร่มไปได้นะคะ ไม่แพงค่ะ ราคาก็จะสูงคือว่าสูงประมาณ5 บาท 10 บาท จะไม่เกินนั้น ใช้เยอะคุยกันถูกคอ เส้นเราตรงกันโอเคค่ะ อาจจะได้ราคาต่ำสุดก็ได้ จัดไปนะคะประหยัดการทำร่ม ไม้ปักเราก็ต้องซื้อสแลนเราก็ต้องซื้อ ค่าแรงเราก็ต้องมาใช้เพิ่มอีก จากที่ปลูกเสร็จเรียบร้อยรดน้ำจะไปทำอื่นได้เราต้องมาทำร่มอีก ลองศึกษาดูนะคะสนใจติดต่อมาได้ค่ะ อ้าว ลุงหมูนำไปแล้วลุงหมูจะพาไปโชว์ตะขบนะคะ อันนี้เป็น ผลไม้ที่ก็ไม่ชัดเจนเนาะป้าตุ้ยเจอมาก็สนใจก็ไม่เอามาปลูกสักต้นหนึ่งเอ๊ะมันได้กินทั้งปีอ่ะ มันกินมันก็โอเคดีนะน้ำปลาหวานได้ เป็นพริกเกลือได้ ลูกประมาณมะยมอ่ะมะยมลูกใหญ่ๆแต่สีก็จะเป็นสีลูกว่าเนาะ คิดว่าน่าจะรู้จักกัน ลูกค้าบางกลุ่มต้องรู้จักจะต้องมีบ้าง อันนี้ป้าตุ้ยก็เตรียมมาทำจำหน่ายน่าจะเลี้ยงอีกสักปีหนึ่งเนาะ อันนี้โชว์กันก่อน นี่ก็อีก2 เดือน2 เดือนเปิด ตัวนี้จะเป็นกิ่งข้างใหญ่
อันนี้จะเปิดนู่นเนี่ยพฤษภาแน่นอนลากเต็มตะกร้าเต็มตะกร้า
พฤษภาแน่นอนลุงฟันธงว่าพฤษภาแน่นอนเลย
นี่ก็เปลี่ยนได้เดือนฝ่าแล้ว 2 เดือนแล้ว
ค่ะ อันนี้เราจะเจอแล้วนะคะตะขบ
ตะขบ มันมีลูกทั้งปี
มันจะมีลูกทั้งปีเลยค่ะ ลุงหมูอธิบายหน่อยว่ามันอร่อยยังไงคะ
ถ้ายังเขียวๆอย่างนี้ยังทานไม่ได้มันจะฝาดนะครับ ที่จะทานได้มันต้องสุกแบบ แดงๆออกกึ่งๆจะดำ อย่างนี้ก็เริ่มสุกแล้ว
อันนี้ไม่ทันค่ะคันมันสุกทุกวันเลยลูกน้องเก็บทุกวัน
เนี่ยเริ่มสุกแล้ว
เผลอไม่ได้เก็บกลับบ้านกันด้วย
นี่นะฮะเพาะไปแยะ อันนี้ไปทานเล่นดีฮะพอสุกแล้วกินทานอร่อยครับ เราจะต้อง มาคึงนิดนึงให้มันนิ่มมันจะ
ขึ้นนิดนึง ไม่ก็ใส่กระมังใส่ถาดเนาะฝัดเนาะลุงเนาะใช้ฝัด
คึงให้มันนิ่มมันจะไม่ค่อยฝาดฮะ
ฝัดกับเกลือนิดนึง
แล้วมัน
พริกป่นหน่อยนึงน้ำตาลนิดนึงฝัดเลย
แต่ลุงชอบกินสดๆลุงไม่ชอบพริกเกลือนะลุงชอบกินคึงๆอร่อยดีหวาน มันรสชาติหวานนิ่มนุ่มนวล
คุณลุงลองมองหานี่ไงลุงเห็นไหมกิ่งนั้นอ่ะโชว์หน่อย
นี่เนี่ยสุก เนี่ยสุกแล้วเนี่ย
แต่อย่าเก็บอย่าเก็บเพราะพ่นยาไปอย่าเก็บ
เห็นไหมเนี่ยสุกแล้วมันจะเป็นสีนี้นะ
อันนี้จะกินโชว์ไม่ได้นะคะเพราะเราเพิ่งพ่นยาไปเมื่อได้2 วัน
อันนี้เพิ่งพ่นยามาวันเตือนเนี่ย
นี่เก็บทานได้แล้วแต่เรายังเก็บไม่ได้เพราะเราพ่นยา
พ่นยาไปได้2 วัน
ค่ะเราก็เหวี่ยงน้ำสัก 4-5 วันก่อน
ดกครับเนี่ยมันด
ดกทั้งปีเลยค่ะเนี่ย
กทุกต้น ทั้งปี เขานิยมไปเดี๋ยวนี้เขาจะไปทางภาคใต้นะที่มา ใช้เยอะแยะเขา
ก็มีบางแหล่งเนาะที่เขาทำอะไรนะทำไวน์ใช่ไหม
ไป เอาไปทำไวน์ครับแทนองุ่นอร่อยกว่าองุ่นนี่ครับทำไวน์ เนี่ยมีลูกทุกต้นเลยครับเนี่ยมันมีลูกตั้งแต่ขนาดนี้แล้วมันพอออกแล้วมันไม่มีขาต้นแล้วฮะมันจะมีทั้งปี
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นละ10,000เนาะ
ต้นละหมื่นเนี่
มีอยู่สาขา2อยู่บ้าง
เราจะจำหน่ายตอนนี้จำหน่ายอยู่3ต้น10,000นะฮะ3ต้นเราคิดแค่ 10,000เดียว
เห็นไหมคะอันนี้ที่เราปลูกคู่เนี่ยสาธิตปลูกคู่
เพราะเหลือไม่มากแล้วจะ จำหน่ายให้ แค่หมดไป
เป็นไงบ้างไม้คู่อันนี้จะเป็นโขดของลุงหมูนะคะ
อันนี้ปลูกได้ปีฝ่า
ประสบความสำเร็จไหมคะคุณลุง ตอบลูกค้าหน่อยประสบความสำเร็จไหมคะ
เนี่ยครับปลูกได้
คุณลุงเข้าไปหน่อยที่คะเข้าที่โคนเลยค่ะ
อันนี้ปลูกได้ปีฝ่าแล้วมันไม่ใช่ไม้ไม่ใช่มันเอารุ่นโตปลูกนะเอารุ่นประมาณต้นประมาณนี้กิ่งประมาณนี้ปลูกนะฮะ นี่ครับ ปีฝ่าแล้ว
ตัดยอด
ปลูกเมื่อ วันแม่เนาะเดือนสิงหา
12 สิงหา 12 สิงหา
อันเนี้ย 12 สิงหา12 สิงหากิ่งไม่โตกิ่งแค่แขนเดียว
สายเข้าลุงหมูแล้วลุงหมูรับสายหน่อย เห็นไหมคะเป็นร่มเงาเป็นไม้ร่มเงาไม้จัดสวนได้
ฮัลโหล
ไม่
อ๋อพ่ออยู่นี่ขอบตาเนี่ย รถไม่วางขน
รถเข็นที่อู่เขาบอก3 โมงเอ้ยอะไร9 โมง
จะเจียมเข้ามาแล้วไม่ว่างเขา